สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกรง แบบใหม่นะครับ เสริมแบบใหม่ครับ แบบถักเชือกสีแดงครับผม นี่ครับประมาณนี้เลยนี่ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ แบบนี้ครับ ยังไม่ได้ใส่ครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ นี่ครับ แบบนี้เลย สนใจ โทรมาได้ครับผม ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่เก้า นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้เปลี่ยนคอนให้นะครับนี่ เปลี่ยนคอนให้ครับ จัดโปรครับ เปลี่ยนคอน เปลี่ยนแผ่นอัปเดตให้ครับ ธีมสีแดงครับผม ถาดรองขี้สีแดง นี่ครับ แบบเดียวกันครับ สองใบ นี่ครับ คอนเป็นคอนเครือไม้ครับ เครือพันธุ์ครับ นี่ก็เป็นแผ่น อาบแดดนกครับ เป็นมีเนียม นี่ครับ สองใบครับ ใบละ ห้าร้อย สิบบาทครับผม ใบละห้าร้อยสิบบาท นะครับ มีอยู่สองใบครับผม ตอนนี้ที่เสร็จแล้วยังไม่มีเจ้าของครับ สนใจโทรมาได้ครับ ห้าร้อยสิบบาทนี่ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งก็มีหลายราคาครับผม โทรมาถามได้ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่เก้า ครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถักเชือกครับ ถักลวดไปก่อนแล้วครับ มาถักเชือกตามครับ อันนี้ก็เป็นถัก ถักเชือกครับผม นี่ครับ ถักเชือก ใส่ลวด เปลี่ยนคอน เปลี่ยนแผ่นอาบแดดนก นี่ครับ ตัวนี้เป็นกรงตัวอย่างครับ มีอยู่สองใบ สนใจรีบๆเลยครับผม ช้าหมดนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนี่ นี่ครับ ตัวนี้หัวเป็นลวดนะครับนี่ หัวเป็นลวดนี้ครับ แข็งแรงแน่นอน เพราะว่ามันยึดสี่มุมครับ หัวเกาะมันจะยึดแค่มุมเดียว ยึดแค่ตรงกลางครับ มันเสี่ยงหลุดได้ แต่นี้ยึดสี่มุมครับ ไม่มีหลุดแน่นอน นี่ครับ หยอดกาวร้อนให้หมดทุกจุด สนใจก็โทรมาครับผม ครับ กรง กรงเข้ามาแล้วนะครับ สามสิบใบ กรงเข้ามาใหม่ สามสิบใบครับผม สนใจก็โทรมาได้ครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่เก้า หรือจะทักไลน์มาก็ได้ครับ ศูนย์เก้าห้า ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่เก้า นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ